ป้ายเขียนว่าตลาดสะพานโค้งเข้าใจว่าน่าจะเป็นชื่อเก่าชื่อตลาดสะพานโค้งหมูหันสมคิดนะครับหม่อมถนัดแดก นี่หม่อมถนัดแดกด้วย อันนี้น่าจะเป็น สัญลักษณ์สุ่ม ร้านนี้คนกินเยอะก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ นี่เวลามันใหญ่ๆแล้วเป็นฝักเอาไว้กินได้กาจากสายตานะต้องเป็นสักถึง20เกือบ30 เมตรนะ สวัสดีครับวันนี้เราพากันมาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวตลาดสุ่มปลายักษ์ครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตลาดนี้อยู่อำเภอสองพี่น้องนะครับ ที่นี่ก็เป็นตลาดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ คลิปเราก็จะเป็นออกเที่ยวแนวเกษตรนะแบบว่าชาวบ้านชาวบ้าน เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไปกันเลยครับ ตรงนี้นะมีป้ายเขียนว่าตลาดสะพานโค้งเข้าใจว่าน่าจะเป็นชื่อเก่าชื่อตลาดสะพานโค้ง แต่ว่าคนที่นี่เขาเรียกว่าตลาดสุ่มปลายักษ์นะ นี่เป็นสะพานไม้โบราณนะ อันนี้น่าจะเป็น แม่น้ำสองพี่น้องไงไม่แน่ใจฮะ ไม่แน่ใจฮะเนี่ยบรรยากาศให้ชมดู คร่าวๆ นี้มีเสียงคนแห่งานบวชพอดีเสียงจะเออทึกหน่อยฮะ เสียงอาจจะหายไปช่วงๆนะครับ นี่ก็จะเป็น ผักบุ้งนะครับเขาน่าจะคงจะปลูกเอาไว้ สำหรับเอาไว้กินฮะไม่ก็เอาไว้ขายด้วยครับ ด้านหน้าของตลาดฮะตลาดนี่อยู่ตรงข้ามกับลงกับวัดฮะวัดทองประดิษฐ์นะครับ แล้วมองกลับไป มีงานบวชพอดี เราไปดูในตลาดกันนะครับ นี่มีหมูหันสมคิดนะครับหม่อมถนัดแดก นี่หม่อมถนัดแดกด้วย ทางเดินที่นี่ก็จะเป็นทางไม้ไผ่ เอามาทำเป็นทางเดินนะครับ อาจจะเดินลำบากหน่อยแต่ว่าเป็นทางธรรมชาตินะ มีขายต้นไม้ด้วย ซ้ายมือนี่เป็นบ่อบัวนะน่าจะเป็นบัวหลวงบัวไหว้พระเดี๋ยวแวะไปด้วยนะ บัวหลวง
ข้าวหลามจ้ามะพร้าวแก้วสดนะคะ
นี่เมลอนฮะ เมื่อ นี่เรามายืนฝั่งตลาดนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดนะฮะชื่อวัดทองประดิษฐ์ ดูบรรยากาศรอบๆนี่มีเรือด้วย นั้นเป็นผักบุ้งนะ ผักบุ้งน้ำฮะ ที่เรามากินเย็นตาโฟกันนะ บรรยากาศธรรมชาติดีฮะแต่เสียงดนตรีดังไปนิด นี่สุ่มอันนี้น่าจะเป็น สัญลักษณ์ฮะสุ่มปลา นี่เราเดินไปข้างในสุ่มปลานะครับ สุ่มปลาสีทอง ร้านข้าวต้มครับ ร้านนี้คนกินเยอะครับก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ เนี่ยตรงนี้ก็ฝั่งตลาดนะครับเป็นพวกบัวหลวงนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบัวหลวงนี่ดูใกล้ๆ ใกล้ๆเลย นี่เนี่ยบัวไหว้พระ นี่เวลามันใหญ่ๆแล้วเป็นฝักเอาไว้กินได้นะ บัวพวกนี้เนี่ย ช่วงนี้แม่ค้าก็ยังน้อยอยู่นะยังไม่มาขาย เยอะเหมือนเมื่อก่อนผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แม่ค้าจะเยอะกว่านี้คึกคักกว่านี้นะครับก่อนหน้าที่เป็นช่วงก่อนโควิดนะ ช่วงนี้พอมีวิกฤตโควิดแม่ค้าก็จะหายไป แล้วก็ ส่วนหนึ่งคือคนที่มาเที่ยวก็ลดลงไงช่วงนี้ก็เลยตลาดก็เลยเงียบๆนิด นะ อันนี้เป็นสุ่ม สุ่มทำจากไม้ไผ่นะฮะสูงน่าจะประมาณสัก กะจากสายตานะต้องมีสัก20ถึง20เกือบ30 เมตรนะฮะ ข้างบนเหมือนจะเดินขึ้นไปชมวิวได้นะ บริเวณด้านในก็สามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้ฮะ แต่คิดว่าผมคงไม่เดินขึ้นไปฮะเพราะว่า ไม่ไหวเจ็บหัวเข่า โอเคครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรครับก็เราก็พามาเที่ยวตลาดบ้านๆเนี่ยครับแต่บังเอิญวันนี้ ตลาดค่อนข้างเงียบครับเพราะว่าอาจจะเกิดภาวะของโควิดก็เลยทำให้ ทั้งแม่ค้าแล้วก็คนที่มาเที่ยวค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวว่าวันหลังถ้าเกิดเรามา ถ้าเกิดภาวะโควิดปกติคนอาจจะเยอะมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราพามาเที่ยวใหม่นะครับ คลิปนี้คงไม่มีแล้วครับก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับ